เปิดภาพนางเอกลูกรักช่อง 7 หลังเธอถูกกล่าวหาว่าไม่สวย เป็นนักแสดงหญิงชาวไทยที่เกิดที่จังหวัดสุรินทร์และย้ายมาพักอาศัยกับครอบครัวที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 7 HD มีชื่อเสียงจากละครพื้นบ้านเรื่องสังทองในบทบาทพระธิดารจนา แสดงคู่กับมอนสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์สำหรับปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้ง โดยในตอนนี้เธอกำลังมีละครเรื่องบ่วงวิมาลาที่กำลังออนแอร์อยู่ ก่อนหน้านี้สาวปูเป้เจอดราม่าโดนบูลลี่เรื่องหน้าตา และเรื่องการแสดงในละครเรื่องล่าสุด แต่อย่างไรก็ตามมีแฟนคลับรวมไปถึงมิกทองระยะ หนิงปณิตามาให้กำลังใจในครั้งนี้ และวันนี้เราได้รวบรวมภาพของสาวปูเป้มาให้ชมกัน เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยและมากความสามารถค่ะ